สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะเอาคลิปนี้นะคะกลับมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ มาพบมาพอกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเช่นเคยเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะกะมาแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะสิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะ ในส่วนแนวทางตัวเลขของพ่อเมืองกาญค่ะ เลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญนะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดค่ะ ได้หูพร้อมกันแล้วในคลิปนี้เนาะจังใดนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขค่ะไผเข้ามาแล้วนะคะเซียนส่องกับฝากทุกท่านทุกคนนะคะ ฝากซอยกันกดถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วนะคะ ผู้ใดที่ยังบ่กดติดตามยังบ่กดกระดิ่งนะคะเซียนส่องกับฝากกดไว้นำแน่นะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆมือนั่นเองค่ะ ช่วงนี้นะคะ ทุกท่านทุกคนต้องฟาวนะคะ ต้องกดกระดิ่งกดติดตามกดแจ้งเตือนไว้ให้ดีเออต้องติดตามต้องกดเบิ่งช่องบุญนำโชคนี่อยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าอีหยังอ่าบ่แม่นหยังดีช่วงนี้นะคะเซียนส่อง <laughs> อยากแห้งคุณพ่อคุณแม่นะคะ ลงคลิปบ่เป็นเวลาเวลานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าผู้ใดที่รอคอยแนวทางอีหยังอยู่เป็นพิเศษนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เนาะกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะเวลาที่เซียนส่องลงคลิปไปนะคะระบบเพิ่นจะได้ไปแจ้งเตือนคุณพ่อคุณแม่นะคะ จังสิได้บ่พลาดแนวทางต่างๆนะคะ ที่รอคอยกันเนาะอย่างเช่นนี่ละแนวทางของพ่อเมืองกาญนี่ละที่จริงแล้วนะคะเซียนส่องจะลงแนวทางของพ่อเมืองกาญเนี่ยคือ หลังหวยออกหนึ่งวันนะคะ ก็คือเลขออกวันที่สิบหกเนาะสิบหกกันยาที่ผ่านมานะคะ วันที่สิบเจ็ดเนี่ย เอฟ ซี ต้องเห็นแนวทางของพ่อเมืองกาญแล้ว ผู้ที่ติดตามผู้ที่รอคอยเนาะเพิ่นก็ว่าอ้าวแม่นแม่หาบ่เป็นแม่หาบ่เจอหรือแม่นหยังเนาะหรือเซียนส่องเป็นหยังเนาะอีหยังจังซี่เนาะติดตามกันมานะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยเซียนส่องลงคลิปอยู่เนี่ยจะเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดเด้อคุณพ่อคุณแม่คะถ่ายคลิปอยู่นะคะ เป็นช่วงดึกๆของวันที่ยี่สิบเอ็ด กันยายนสองห้าหกแปดนะคะ ก็ถือว่า ทิ้งระยะเวลามานานเกินเกินไปนะคะ ในส่วนแนวทางของพ่อเมืองกาญเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยจริงๆนะคะช่วงนี้ทั้งสองอยากแห้งนะคะ อยากสิเฮ็ดคลิปลงให้อยากสินำเสนอให้ว่าสันแต่ว่ามันบ่ว่างอีหลีคุณพ่อคุณแม่คะกะพยายามนะคะ จังเช่นมื้อนี้เนาะ เพิ่งมาว่างช่วงดึกๆนะคะ ก็เลยอะ เอฟ ซี ถามกันเข้ามาหลายทั้งคอมเมนต์แน่ทั้งไลน์มาแน่นะคะเพราะว่ามันเป็นประโยชน์มากๆนะคะ คือ เอฟ ซี เพิ่นต้องการมากๆนะคะสำหรับแนวทางของพ่อเมืองกาญเนี่ยเพื่อที่จะไปหยิบไปจับลอตเตอรี่ว่าสั่นพ่อแม่เพิ่นว่าเนาะเออแม่ก็รอคอยอยู่ที่จริงนะฝันได้ต่องวดแล้วดิแม่อยากซื้อเลขตัวนี้แห้งว่าสั่นจะไปหาลอตเตอรี่แต่ว่าถาของพ่อเมืองกาญเพื่อที่จะมาตัดเนาะลดต้นทุนนะตัดทอนออกไปนะคะตัวใดที่มันมาตรงกับพ่อเมืองกาญก็สิได้เบาลงแน่เออหรือว่าตัดออกไปเลยอหย่างจังซี่นะคะกะขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ อ่ะ แนวทางของพ่อเมืองกาญเนาะหลายท่านหลายคนที่เขามา เบิ่งไม่เขามาติดตามนะคะก็จะสงสัยว่าเป็นหยัง เอฟ ซี แฟนช่องนะเป็นหยังคือสนใจเป็นหยังคือล่อค่อยกันแท้เห็นในคอมเมนต์กับหลายคอมเมนต์นะคะแนวทางของพ่อเมืองกาญคือแนวทางอีหยังบ่ซั่นแนวทางของพ่อเมืองกาญก็คือแนวทางเลขดับตรงล่างนะคะอยู่คู่กับซองบุญนำโชคเนี่ยอ่ายังแบบนับแบบนี้เลยนี่คืออย่างน้อยๆมีสามปีนะคะพา เอฟ ซี ลดต้นทุนนี่เนาะถ้าสิเว้านับง่ายๆนะคะนับแบบจ่อๆจันๆให้เห็นภาพเลยก็คือปีหกแปดนะคะแนวทางของพ่อเมืองกาญนะคะเลขดับตรงล่างนี่เอาอยู่มาโดยตลอดในปีหกแปดยังไม่หลุดสักงวดนะคะอย่างเช่นงวดที่ผ่านมานี่เนาะสิบหกกันยายนสองห้าหกแปดค่ะ สี่ สี่ ห้า เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ด สาม แปด หก เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า สอง แปดว่าสั่นดับโตตรงล่างเด้อว่าสั่นเด้อ่ะผลปรากฏว่าเลขกลางงวดเมื่อกี้สิบหกกันยาออกหยังออกไปที่ห้าแปดคุณพ่อคุณแม่ ในเลขเก้าคู่เก้าหางนี่บ่มีห้าแปดก็แสดงว่าช่วย เอฟ ซี ลดต้นทุนไปอีกหนึ่งงวดนะคะเกินครึ่งปีแล้วนะคะของพ่อเมืองกาญในปีหกแปดนี่ก็คือซอย เอฟ ซี ได้หลายตังเลยเออแต่ละงวดแต่ละแนวทางแต่ละตัวเลขที่ให้มาในทุกๆงวดเนาะมีแต่ตัวงามๆเนาะคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าก็เอาอยู่มาโดยตลอดนะคะนี่ล่ะเป็นที่มาที่ไปว่าเป็นหยัง เอฟ ซี คือล่อคอย เอฟ ซี คือทากันแทนในส่วนแนวทางของพ่อเมืองกาญอ่าว่าสิลงคลิปใดถามมาเบิดนะคะพ่อเมืองกาญลงหรือยังบางคนโทรมาบางคนไลน์มาคือยังบ่เห็นหือแม่นหยังหือแม่นซ่องปิวไปแล้วหือแม่นซ่องไปใจว่าซั่นเพิ่นก็ถามมาเนาะบ่ได้ไปไสคุณพ่อคุณแม่ความหมายนะยังบ่ทันได้ลงคลิปให้เบิ่งซั่นเด้ <laughs> นี่ละท้ายคลิปนี้นะคะผู้ใดเห็นเนาะฝากน้ำแน่นะคะฝากทุกท่านทุกคนนะคะซอยกดคอมเมนต์เออสิสวัสดีก็ได้หรือว่าสิขอบคุณพ่อเมืองกาญก็ได้นะคะหรือถ้าใครสะดวกฝากกดแชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆหน่อยนะคะเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นเนาะบางท่านบางคนที่เขาอาจจะหาคลิปยากอาจจะเอ่อด้วยระบบเพิ่นบ่ค่อยเปิดการมองเห็นให้ช่องอ่าบุญนำโชคนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้หลายๆหรือว่า คอมเมนต์เออคอมเมนต์หลายแน่นะคะมันจะเป็นการเปิดการมองเห็นนะคะระบบเพิ่นจะจำว่าอ๋อคลิปนี้มีคนสนใจมีคนให้ความสำคัญกับเขานะเออเราควรจะดันเขาอย่างสิเนาะมันก็จะไปแจ้งเตือนเออหรือว่าจะไปขึ้นหน้าเอ่อ YouTube นะคะของ เอฟ ซี หลายๆคนที่เพิ่นรอคอยอยู่ก็ได้นะคะเป็นการบอกต่อกันไปเนาะอ่ะโอเคฝากด้วยนะคะถ้าใครที่สะดวกนะคะมามาดูในงวดใหม่ดีกว่านะคะงวดที่จะถึงนี้ที่ทุกคนรอคอยนะคะหนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดค่ะเตรียมสมุดปากกามาได้เลยนะคะจะต้องจะอ่านให้ฟังก่อนเดี๋ยวจะยกให้คุณพ่อคุณแม่ที่สะดวกแคปได้แคปหน้าจอกันอีกที่หนึ่งนะคะ เก้าคู่เก้าหางอันตรายนะคะในงวดนี้ของพ่อเมืองกาญค่ะ ตัวแรกนะคะ หกหนึ่ง เจ็ดสี่ แปดเจ็ด เก้าศูนย์ ศูนย์สาม หนึ่งหก สองเก้า สามสอง สี่ห้าค่ะ อ่ะทวนอีกครั้งหนึ่งเนาะเก้าหางนะคะ หกหนึ่ง เจ็ดสี่ แปดเจ็ด เก้าศูนย์ ศูนย์สาม หนึ่งหก สองเก้า สามสอง สี่ห้าค่ะอ่ะดับตัวตรงล่างอย่างเดียวนะคะบ่เกี่ยวกับตัวกลับและก็บ่เกี่ยวกับเลขบนค่ะ อ่ะแคปหน้าจอคุณพ่อคุณแม่นะคะกดไลค์กดแชร์หลายๆถืออกถือใจตัวใดถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์เยอะๆนะคะขอบคุณพ่อเมืองกาญก็ได้นะคะให้คอมเมนต์มาที่จริงแล้วคอมเมนต์นี่สำคัญมากๆนะคะถ้าคลิปใดมีคอมเมนต์หลายๆกะเพิ่นกสิดันเนาะดันคลิปให้ไปเปิดการมองเห็นให้ผู้นั้นผู้นี้เห็นหลายขึ้นนะเนาะหนูก็เลยฝาก เอฟ ซี แน่นะคะถ้าผู้ใดสะดวกนะคะกดคอมเมนต์นะคะหรือว่าแชร์นะคะก็กดออกไปหลายๆให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ แคปหน้าจอนะคะเลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญค่ะหนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดค่ะ อ่าแล้วก็ฝากแจ้งเตือนประชาสัมพันธ์นะคะใครที่รอแนวทางเลขวิ่งแม่นๆนะคะคลิปก่อนหน้านะคะเซียนซองลงคลิปแนวทางเลขวิ่งแม่นๆไปแล้วเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะเขาติดต่อกันมาสิบงวดติดแล้วนะคะบ่ธรรมดาอีหลีนะคะมื้อนี้นะคะลงคลิปงวดใหม่ให้เบิ่งกันแล้วไผรออยู่ไผถ่าอยู่เข้าไปเบิ่งเข้าไปพิจารณาได้เลยนะคะเป็นตะคือเป็นตะคือนะคะเซียนซองก็มีโตดีโตเด็ดที่บอกอยู่ในคลิปอยู่นะคะก็ฝากคุณพ่อคุณแม่เข้าไปเบิ่งเข้าไปเอาแนวทางตัวเลขน้ำแน่นะคะแล้วก็ก่อนจะปิดคลิปนี้นะคะก็ยังฝากน้ำแน่เนาะ ครีมหน้าสวยหน้าใสนะคะ ความสวยความงามนะคะ คุณพ่อคุณแม่ขาผู้ใดที่เป็นฝ้าเป็นกระเป็นจุดด่างดำนะคะ แนะนำเลยนะคะครีมกระปุกสีเขียวนี่คือตัวหลักตัวนี้สีเขียวใช้ก่อนนอนนะคะ ตัวนี้สีซอยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ผิวหนาหมองคล้ำทาปุ๊บนะคะ ใส่ติดต่อกัน สองถึงสี่ กระปุก หน้าขาวใสขึ้นฝ้ากระเบิ่งจางลงภายใน สองถึงสี่ กระปุกเลยนะคะ ตัวสีเขียวเนาะส่วนตัวสีส้มนะคะ จะเป็นในส่วนกันแดดผสมรองพื้นนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะบ่มีครีมกันแดดใส่หรือว่าอยากได้ครีมกันแดดที่ครบจบในกระปุกเดียวนะคะทาปุ๊บนะคะบ่ต้องทาแป้งเติมบ่ต้องแต่งหน้ายากนะคะ มันจะเป็นกันแดดผสมรองพื้นกันแดดได้พร้อมนะคะ แล้วก็เฮ็ดให้หน้าเฮาขาวใสขึ้น หนึ่งถึงสอง ระดับหลังทาทันทีเลยเนาะมีพร้อมส่งทั้งสองตัวเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาสอบถามหรือว่าสั่งซื้อได้ตามเบอร์ที่เซนสองลงไว้ข้างล่างนี้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ ค่ะ เป็นทั้งเบอร์โทรและกับเบอร์ไลน์นะคะ สนใจติดต่อมาได้เลยเซียนส่องดูแลตอบคำถามและกะจัดส่งดูแลเองเบิดทุกอย่างเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ